สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมเซลโมเลอร์แอนแอนจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับ วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันครับ เป็นคูโบต้ายอดนิยมอีกหนึ่งตัวครับผม เป็นคูโบต้า แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด นะครับผม คันนี้จดทะเบียนปี ห้าห้า นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดินหน้า และอุปกรณ์หลังนะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นผานหรือโรตารี่ก็ได้นะครับผม ตัวรถสภาพสวยๆครับ คันนี้เป็นรถไล่มานะครับผม แบบยังใสๆอยู่เลยครับ ดอกยางสี่เส้นสวยๆครับ ดอกยางใหม่นะครับผม โอ้โหสวยๆครับ แขนยกแน่นๆนะครับผม ไม่มีรอยก่อนสนิมนะครับผม เป็นรถไล่ครับคันนี้ เลขไมล์การทำงานนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม ชั่วโมงการทำงานนะครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจรถไถคูโบต้า แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด คันนี้นะครับผม รถคันรถคันนี้มาในราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคุณลูกค้านะ เบอร์โทรก็ตามนี้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ห้า สอง สาม เจ็ด นะครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะผมนึกถึงรถไถนะครับ นึกถึงร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผม ขายแทรกเตอร์มือสองนะครับผม จัดส่งทั่วประเทศครับ อ่ะ เรามาฟังเสียงกันดูการขับเคลื่อนนะครับผม เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับ ระบบไฮดรอลิกดีครับผม เร็วครับ เรามาดูการขับเคลื่อนนะครับผม ไม่หอนนะครับผม เดินนิ่มๆเนียนๆครับ เครื่องเกียร์ดีครับผม เช็ครอยรั่วซึมให้เรียบร้อยครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม รถไถคูโบต้า แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด คันนี้นะครับผมย้ำอีกครั้งครับ รถคันนี้มาในราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ พูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับผม เบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้ครับ ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผม ขอขอบคุณครับ